นอนนอนนอนก่อนเอาจากจอนเร่งสร้างบารมีบุรุบาสิกาแก้วสิมาทำความดีให้ได้เลยแสน
ฉันชอบทำบุญมันผิดหรือไง ก็ฉันรักในการสร้างความดี เมื่อไรมีโอกาสดีๆหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ เฮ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 สร้างบุญทุกวันสร้างแบบทุ่มเทสร้างบุญทุกวันไม่เคยแกเร
มันปลื้มใจมากๆค่ะ มันแบบว่ามันบอกไม่ถูกอะ มันเห็นมีบุญแบบนี้ก็อยากมาค่ะ
ในฐานะที่ดิฉันเป็นครูนะคะ ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่เห็นเด็กๆเยาวชนมาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วนะคะ ดิฉันคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่สุด และอยากให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ จัดอีกต่อไปค่ะ และดิฉันก็จะมาทุกปีค่ะ และจะชวนเด็กๆชวนนักเรียนมาเพื่อปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะตั้งใจ เกิดขึ้นจริงๆไม่ฝันไป ที่เรานั้นได้พบโครงการดีเช่นนี้ ไม่ต้องลังเลต่อไป ตัดสินใจได้เลยทันที บวชอุบาสิกานี้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้ร่วมกัน ทำเรื่องมหัศจรรย์ให้โลกได้รู้กัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันและเธอมา ทำเรื่องมหัศจรรย์
ก็ต้องขอบคุณนะคะผู้ผู้นำที่เป็นพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงของดิฉันน่ะดีมากเลยค่ะแล้วก็ ที่วัด ธัญผลเนี่ยค่ะ เป็นวัดที่สวยงามที่สุดเลยนะคะนี่ที่ดิฉันได้เห็นมานะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้ทำก็คือได้นั่งสมาธิแล้วก็เห็นองค์พระเนี่ยไม่มีไม่มีอะไรที่จะเปรียบปานได้จากที่เราเคยปฏิบัติมาแล้วพอมาเห็นเข้าเนี่ยมันเป็นของจริงแท้ๆเลยค่ะ ผู้หญิงไทยนะคะที่เป็นผู้หญิงอยากให้มาบวชอุบาสิกาแก้วกันมากๆนะ สองชั้นเลยนะคะค่ะต่อไปค่ะตามที่หลวงพ่อบอกนะคะต่อไปเนี่ยหลวงพ่อพูดอะไรจะทำได้หมดเลยค่ะจะช่วยเต็มที่เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ดิฉันถือว่าเกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดค่ะ เพราะว่า มันมันดับทุกข์ได้จริงๆนะคะ ดิฉันเห็นองค์พระมีความรู้สึกปลื้มใจ ดีใจ มีความสุขจริงๆค่ะ ดิฉันอยากเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าชาวไทยและชาวทั่วโลกเลยนะคะ มาร่วมปฏิบัติธรรมโครงการอุบาสิกาแก้วกันเถอะค่ะ เราดับทุกข์ได้จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุบาสิกา นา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  นานาอุบาสิกา นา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  อุบาสิกาธิดาแก้วหน้าอ่อนใส ผู้ใกล้พระรัตนตรัยอุบาสิกาแก้วนอนมารวมฝึกใจ ได้ศีลแปดเป็นอาภรณ์ไม่มีความทุกข์ความร้อนจึงได้มาเชิญชวนเธอ ต้องมาเรียนรู้เรื่องความจริงของชีวิตพุทธบริษัททั่วทิศรวมจิตหนึ่งเดียวทั่วลา ต้องเร่งเร็วพลันฟื้นฟูพระศาสนา มาเป็นอุบาสิกานอแก้วพระรัตนตรัย
ก็พอวันที่รับผ้าสบายแก้ว รู้สึกว่าน้ำตาใสๆมันมันไหลออกมาเองอะค่ะ ปิติมากเลยค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะไปรับผ้านะคะผ้าสบายแก้วที่วัดพระธรรมกายนะ เกิดมาในโลกนี้คิดว่าไม่มีที่ไหนเหมือนอีกแล้วนะคะ
ใหญ่ติดตัว
ประทับใจมากและคนเยอะแล้วก็ผู้หญิงล้วนๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้เข้ามาถึงพระพุทธศาสนา
อย่าพลาดบุญนี้กันนะ
เพราะว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ยยิ่งใหญ่ค่ะไม่มีอะไรที่เปรียบปานได้เลยคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ
สร้างงานพระศาสนา อุบาสิกาแก้ว
มีใน
ประวัติศาสตร์ตำนานเล่าขานกันไปทั่ว
มนุษย์ทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรานำมาใช้นะคะและคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้
ว่าฉันกับเธอ มาบวชแสนคนด้วยกัน
แล้วก็วัดธรรมกายเนี่ยเป็นวัดที่สร้างคนสร้างพระนะคะ ให้คนเนี่ยทำคุณงามความดีเพราะว่าได้เข้าไปปฏิบัติแล้วเนี่ยได้เอาไปใช้ในครอบครัวดิฉันคิดว่า ธรรมะเนี่ยจะช่วยให้ครอบครัวดิฉันได้มีความสุขกับตรงนี้มากเลยค่ะสำหรับอุบาสิแก้อุบาสิกาแก้วหนึ่งพันหนึ่งแสนรูปนะคะ
เรียนเชิญคุณผู้หญิง บวชอุบาสิกา สืบทอดพระศาสนาหน่ออ่อนต้นแบบคนดี มาเถิดคุณผู้หญิงมารวมพลังแห่งสตรี บวชอุบาสิกาแก้วกัน สมัครได้เลยวันนี้ อบรมแปดวันเท่านั้น เปิดประตูสวรรค์ให้ไปสู่ครอบครัว มาอยู่ใจสักพักพักสักหน่อยเติมบุญใส่ตัว มาเป็นหนึ่งในแสนมหัศจรรย์พลังสตรี
ตั้งแต่ วันแรกที่ได้เข้ามาบวชรู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ มีค่ากับชีวิตและก็มีค่ากับสังคมไทยวันนี้โครงการนี้ได้ทำให้เราได้มีที่พึ่งทางใจ และได้เข้าใจในหลักการของพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้ถือว่า นำความร่มเย็นมาให้กับสังคมดิฉันรู้สึกประทับใจแล้วก็ประทับใจใน วันที่ได้เข้ามาที่สภาธรรมกายแล้วก็ ได้มีการจัดพิธีใหญ่ที่มหา ธรรมกายเจดีย์รู้สึกว่าดวงไฟดวงประทีปทุกดวงที่จุด มันปิติเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ไม่คิดว่าในในเมืองไทยเราจะได้เห็นภาพแบบนี้ นะคะรู้สึกว่ามันจะเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือน
มือที่เคยประทินผิวแป้งที่เคยผัดหน้า อายแชโดว์ที่เคยทา ต้องหยุดมาบัวใจ ในโครงการแสนคนกล้า อุบาสิกานออ่อน ฟังพระท่านสอนเร็วไวได้ก่อนบวชแก้วนอ
ประทับใจมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกปลื้มมากๆ ไม่คิดว่าในในชาติหนึ่งนี้นะคะ
สิกาแก้
เราจะมีบุญมีโอกาสสูงสุดเช่นนี้นะคะ
นา ศึกษาธรรมพระสัมมา กู้พระศาสนา พระเจ้าพุทธนั้นมีภัย ได้อุบาสิกา ช่วยได้แน่นาเร็วไวเธอหนอบวชแก้วนอ จะไม่น้อยใจเลยนะ ที่ไม่ได้บวชพระ จะได้บวช
ในรุ่นต่อไปเนี้ยคิดว่าทุกท่านคงไม่พลาดนะคะ อยากจะขอให้ทุกท่านเนี่ยรีบเตรียมตัวเตรียมใจตัดสินใจอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ขอให้โครงการอุบาสิกาแก้วนี้เป็นหนึ่งในหัวใจของคุณ ที่คุณจะเลือกเป็นอันดับหนึ่งเลยที่คุณจะนำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของคุณนะคะ